นี่อะไรเนี่ยเจ้านายก็ โอ้ยมาใช้อะไรวันนี้เนี่ยติดหลายตัว โอ้ โทรศัพท์ก็มา ครับสวัสดีครับเจ้านายโอ้กำลังติดสติ๊กเกอร์ให้อยู่ครับเจ้านายเนี่ยครับแป๊บนึงครับ โอ้จะเสร็จจะเสร็จแล้วครับจะเสร็จแล้วครับเนี่ย ครับได้ครับได้ครับครับสวัสดีครับโอ้โห เนี่ย โอ้ยอีกเยอะอีกเยอะ โอ้มันมีเครื่องอะไรที่สามารถช่วย
ถ้าคุณไม่อยากเกิดปัญหาแบบนี้
ให้ผม ติดสติ๊กเกอร์ได้บ้าง
เรามีตัวช่วยมานำเสนอ ตัวนี้จะเป็นเครื่องตัวว่า Applicator APF หกสิบ นะครับ ซึ่งจะช่วยให้คุณเนี่ยใช้งานตัวติดสติกเกอร์นะครับ ได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ โดยเจ้าตัวนี้จะใช้กับสติกเกอร์ดวงกลมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเจ้าเครื่อง APF หกสิบ ได้เลยนะครับนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมีสติกเกอร์ที่เป็นสติกเกอร์ดวงกลมก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เรา Open ตรงนี้ครับ แกะเจ้าตัวนี้ขึ้นมาเป็นแกนล็อกสติกเกอร์นะครับ ซึ่งตัวเครื่องติดสติกเกอร์นี้ใช้ได้ทั้งแกน หนึ่ง นิ้วแล้วก็แกน หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ถ้าสติกเกอร์ของเราเป็นสติกเกอร์ที่เป็นแกน หนึ่งจุดห้า นิ้วก็ใส่เจ้าตัวนี้เข้าไปเสริมนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นตัวสำหรับดึงสติกเกอร์ออกมาจากด้านท้ายเครื่องนะครับ ก็จะต้องเปิดตัวล็อกตรงนี้ออกมาเหมือนกันนะครับ อ่า เราเปิดตัวล็อกครบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็มาสู่ขั้นตอนการใส่สติกเกอร์นะครับ ซึ่งวิธีการใส่สติกเกอร์ก็ง่ายมากครับ เราแค่ใส่สติกเกอร์ไปที่แกนตรงกลางนะครับ แล้วก็เอาสติกเกอร์สอดไปที่ด้านหน้าเครื่องตรงนี้ นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ เอาสติกเกอร์ มาด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็พับปิดตรงนี้ออก เข้าไปนะครับ แล้วก็กดให้มันล็อกนะครับ แล้วก็ล็อกเจ้าตัวสติกเกอร์ ที่อยู่บนเครื่องนี้นะครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับผม เจ้าตัว APF นะครับ จะใช้กับสติกเกอร์ดวงกลมนะครับ ซึ่งลูกค้าสามารถปรับเซ็นเซอร์ในการที่จะทำให้สติกเกอร์มันออกมานะครับ จากเครื่องได้นะครับ โดย ทางลูกค้าจะต้องเล็งไปที่ตรงกลางของสติกเกอร์ดวงกลมนั้นนะครับ ให้มันอยู่กึ่งกลางนะครับ แล้วก็ล็อกเจ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ก็ กด ลอง test ดูนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ครับสำหรับคุณสมบัติของเจ้าเครื่องนี้นะครับ จะใช้สำหรับสติกเกอร์หน้ากว้างไม่เกิน หก เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ใช้กับสติกเกอร์ดวงกลมที่ไม่มีรอยปรุใช้กับงานสติกเกอร์ทั่วไป แล้วก็ใช้กับงานสติกเกอร์ อาร์ เอฟ ไอ ดี ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา แล้วก็น้ำหนักเบานะครับ ใช้งานง่ายลดทั้งเวลาและแรงงานในการติดนะครับผม ก็วัสดุก็เป็นพลาสติกเกรดพรีเมียมนะครับ จากญี่ปุ่นเลยนะครับผม เรามาลองดูกันครับว่าเวลาเราจะติดกับชิ้นงานเนี่ยนะครับ เราทำยังไงนะครับ ลูกค้ากดอย่างนี้นะครับ อ่าเปิดขึ้นมานะครับ จะสติกเกอร์ก็จะออกมานิดนึงนะครับ แล้วก็แปะไปกับตัวชิ้นงานได้นะครับผม ซึ่งใช้งานง่ายมากนะครับผม อ่า สะดวกรวดเร็วในการติดเลยครับผมด้วยเจ้าเครื่อง APF หกสิบ ครับผม
เจ้าเครื่องนี้เนี่ยที่จะช่วยเราในการติดกล่อง เฮ้ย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  ติดด้านซ้ายด้านขวานี่เลยครับนี่เลยเจ้านายสุดยอดมากสุดยอดมากครับเจ้านายนี่ครับนี่เฮ้ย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 